มาครับทุกคนครับมื้อนี้ครับผมชวนทุกคนมาเฮ็ดเมนูเก่าๆโบราณนะครับเป็นอาหารประจำถิ่นทางภาคกลางของจังหวัดสมุทรสงครามพุ่นล่ะครับมีผู้ใดเคยกินเคยทานเมนูนี้กันบ่ครับเมนูที่ผมสิชวนทุกคนมาเฮ็ดกินกันในมื้อนี้นั่นก็คือเมนูแกงรัญจวนนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมคือกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมที่ผมได้ลองเฮ็ดแล้วก็ลองกินเชื่อเลยครับว่าอาหารไทยร้อยแปดพันอย่างพี่น้องบ่ทันได้เคยกินคือกันกับผมนี่แหละครับมื้อนี้ก็เลยว่าสิชวนทุกคนมาเฮ็ดเมนูแกงรัญจวนหมูขออนุญาตเว้าความเป็นไปเป็นมาให้พี่น้องได้ฟังในจักหน่อยนะครับถึงที่มาของเมนูนี้ในสมัยตะกี้คนเก่าคนแก่ได้ยินว่านิยมเฮ็ดน้ำพริกกะปิกินกันครับแล้วจากนั้นน้ำพริกกะปิเหลือก้นถ้วยเกิดความคิดรังสรรค์เมนูจากเนื้อที่เหลือแล้วก็น้ำพริกกะปิที่เหลือก้นถ้วยเป็นบุญหัวของผมแล้วครับมื้อนี้ที่ได้กินเมนูอาหารชาววังเก่าแก่โดยคนที่คิดค้นและก็รังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมานั่นก็คือหม่อมเจ้าหญิงแย้มเยือนจิงหลาขั้นตอนแรกเข้าไปเตรียมในส่วนของพริกแกงรัญจวนของเฮากันก่อนนะครับก็สิมีพริกเขียวพริกแดงความเผ็ดพอประมาณมื้อนี้กระเทียมผมเบิดครับผมใส่เป็นหอมแดงแทนนะครับทุกคนครับเฮาก็ตำเพิ่นโขลกเพิ่นให้ละเอียดให้เหมือนกับเฮาตำน้ำพริกกะปิแบบธรรมดาเลยครับทุกคนครับพอเขาละเอียดประมาณนี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้วครับจากนั้นครับใส่กะปิของเฮานะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆนะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวของเฮาหนึ่งช้อนโต๊ะแบบพูนๆคือกันครับพี่น้องอยู่ทางบ้านมีบะเขือพวงหรือว่าบะแข้งบ้านเฮานะครับสามารถเอาลงไปโขลกไปตำในจังหวะนี้ได้เลยนะครับจากนั้นตามด้วยแป้งนัวจักหนึ่งช้อนชาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเครื่องบ่ครบปานใดครับถ้าอยู่บ้านเฮานี่วัตถุดิบพวกนี้หาได้แบบง่ายๆสบายๆเลยครับจากนั้นเฮาก็โขลกกระตำเนียงโคเลในส่วนผสมของเฮาให้เข้ากันดีพอเขาเข้ากันดีได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้วครับจากนั้นตามด้วยน้ำบักนาวของเฮานะครับประมาณจักหนึ่งหน่วยคนโคเลคลุกเคล้าเนียงให้เพิ่นเข้ากันสำหรับคนที่ยังบ่เคยเฮ็ดเมนูนี้กินนะครับผมแนะนำเลยครับว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นรสชาติที่แบบว่าแปลกๆมีความกลมกล่อมความนัวพอดีเข้ากับสูตรแบบต้นตำรับอาหารชาววังอีหลีครับพอเฮาได้น้ำพริกกะปิพริกแกงของเฮาแล้วนะครับจากนั้นเฮาไปข้างหม้อจุดแก๊สจุดเตาน้ำล้างโคกที่เฮาตำน้ำพริกเมื่อกี้นะครับเอาใส่ลงไปได้เลยครับเครื่องพริกแกงรัญจวนที่เฮาตำไว้โขลกไว้เมื่อกี้ครับเอาใส่ลงไปได้เลยครับพี่น้องสิใส่เป็นกุ้งหรือว่าเนื้องัวก็ได้คือกันนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมใส่เป็นเนื้อหมูถ้าผู้ใดมีหมูสามชั้นหรือว่าเนื้อหมูติดกระดูกก็สามารถเอามาแกงได้คือกันนะครับในระหว่างที่ผมรอน้ำเดือดนะครับขออนุญาตไหว้คู่ไหว้ค่ายแหน่จักโบกจักกึบจักเกี่ยวนะครับทุกคนครับด้วยโซจูแบนพกพาแบบน่ารักตะมุตะมิครับแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนพ่วนแล้ว <laughs> ตามสไตล์ขี้เหล้าเข้าครัวครับมันค่อยคล่องและลื่นไหลไปครับ อู้ขนคิงลุกยาวเลยพี่น้อง <laughs> พอหม้อของเราเริ่มฟดเริ่มเดือดดีนะครับเนื้อหมูที่เราซอยไว้พักไว้นะครับผมเอาใส่ลงไปได้เลยครับเราก็คนเพิ่นแหน่จักหน่อยครับทุกคนครับเมนูแกงรัญจวนเก่าๆโบราณแบบนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดสมุทรสงครามอาหารชาววังเก่าๆเดิมๆผู้ใดได้ลองเฮ็ดกินเป็นครั้งแรกรับรองเลยครับว่าติดอกติดใจกันยกบ้านข้าวเจ้าแบบฮ้อนๆเบิดเป็นหม้อจากนั้นใส่หอมแดงหอมแขกของเราครับที่เราซอยไว้บุบไว้จากนั้นครับทุกคนครับตะไคร้ซอยหั่นฝอยบางๆใส่ลงไปได้เลยครับตามด้วยพริกแดงพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้ซอยไว้เอาใส่ลงไปได้เลยครับใส่เครื่องผักตะไคร้ลงไปกลิ่นหอมชวนหิวข้าวแบบสุดๆ